สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่านะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมฮะ รุ่นนี้ เขาบอกเกิดตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้วนะครับ คันนี้ เป็นยามาฮ่านะครับ ติดตรงนี้เขียนว่าเบล แต่ไม่ใช่เบล อาร์ ไม่ใช่เบลร้อย อาร์ ธรรมดาก็ไม่ใช่ มันมีตัว S กับ L นะครับ น่าจะเป็นเบล เอส แอล ผมก็เกิดยุค เก้าสิบ นะ แต่ไม่ ไม่เคยเห็นแล้วกันนะฮะ เพิ่งจะมาเห็นนี่แหละฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนเกิดทันบ้างฮะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับ มีเล่มเขียวอยู่นะฮะ คันนี้ เครื่องถือว่าดีอยู่นะครับ ชิ้นส่วนหายไปบ้าง ตามกาลเวลา แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำสีสันให้ดูใหม่ขึ้น เบล น่าจะเครื่องร้อยแล้วฮะ มีคลัตช์มือนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นะ ดีเลย เสียงเครื่องมันประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ ไฟหน้าออก <laughs> ไฟเลี้ยวน่าจะขาดหมดแล้วนะครับ มีเก็บสะสมไว้ก็ดีนะฮะ รถหายาก อ้าว ออกเฉย <laughs> ความรู้สึกช้าไปหน่อย เดี๋ยวลองฝั่งนี้ดิ อ้าว ออก หาปิดก่อน อืม ดิสเบรกใช้ได้อยู่นะฮะนี่ เด้งอยู่ ถือว่าดีเลยนะฮะ มี มีเล่มให้ด้วยนะครับ หายาก ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ฝาครอบตัวนี้มันเหมือนเมดอัลฟาเลยนะฮะ ท้ายมันอะ น่าจะใส่ของเมดอัลฟาได้นะครับ ป้ายหลังมีให้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ มีสะสมไว้นะครับ ขายเพียง สามพันห้าร้อย เท่านั้นเอง สนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะ ส่งได้ทั่วไทยเลย อยู่จังหวัดไหน ราคาส่งเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทุกจังหวัดเลยนะฮะ โทรมาสอบถามได้ เบล เอส แอล นะครับ ส่วนอีกคันนะครับ วันนี้ผมมาขายอยู่สองคันเลยนะฮะ อีกคันเป็น เค เอส อาร์ ตัวนี้ผมใส่ยางวิบากใหม่ให้เลยนะฮะ เผื่อเข้าไร่เข้านาเข้าสวนได้เลยนะฮะ เครื่องเยี่ยมยอด เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ ไม่เอาครับ <laughs> เสี่ยว นี่ ดูยางครับ ล้อสวย ดิสเบรกหน้า ระบบไฟออกครบนะฮะ เค เอส อาร์ ตระกูลคาวา ท่อสูตรเสียงนุ่มๆนะฮะ พันกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับนี่ เค เอส อาร์ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะฮะ นี่ แบตออน นี่นี่ติดแล้วนะฮะนี่ อ่ะ น้ำมันหมดหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ ติดแล้วนะครับ เครื่องถือว่าดีเลยนะฮะ นิ่มๆนะครับ ระบบไฟออกครบ นี่ ไฟหน้าสว่าง นี่ไฟเลี้ยวเป็นไงฮะ นี่สวยเลย เครื่องนิ่งเลยนะฮะนี่ ดีหมดทุกอย่างเลยฮะ เสียอย่างเดียว ไม่มีเล่ม <laughs> แต่ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคาก็ไม่แพง ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหมือนกันนะฮะ ทั้งคู่เลย ตัวนี้นี่ขายให้ถูกๆไปเลยครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทสำหรับ เค เอส อาร์ เอาไว้ขี่เข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะฮะ เครื่องแรงมากนะฮะคันนี้ ขี่ดีแรงดียางใหม่ พร้อมใช้เลยแล้วกันนะฮะสำหรับ เค เอส อาร์ คันนี้นะครับ เจ็ดพัน บาทนะฮะ วันนี้ก็นำเสนออยู่สองคันนะฮะ เบล หารุ่นหายากนะฮะกับ เค เอส อาร์ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนตัวไหนก็ อย่าลืม ติดตามไว้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ